สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันอยู่หรือเปล่าคะ ตอนนี้โควิดก็เริ่มมียา มีวัคซีนเข้ามาฉีดให้กับประชาชนชาวไทยกันหลายคนแล้ว เพื่อนๆฉีดกันหรือยัง แม่ก้อยนี่ยังไม่ได้ฉีดเลยค่ะ ลงทะเบียนเอาไว้หลายที่เหมือนกัน แต่ก็ยังไม่ได้มีคิวที่จะโดนเรียกให้ไปฉีดวัคซีนเลยค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยง เขาจะให้กลุ่มเสี่ยงหรือว่าคนแก่ คนที่มีอายุไปฉีดก่อน อย่างแม่ก้อยนี่ก็ไม่ใช่ในกลุ่มเสี่ยง ก็อาจจะต้องรออยู่สักระยะหนึ่ง ช่วงนี้ฝนก็ตกเนาะ แม่ก้อยอ่ะเป็นคนที่ถ้าโดนละอองฝน มักจะมีอาการที่จะเป็นหวัดได้ง่าย ทุกครั้งที่โดนละอองฝนแม่ก้อยจะพยายามที่จะสระผมในวันนั้นๆในทุกๆครั้ง แม่ก้อยคิดว่ามันช่วยได้นะ เพื่อนๆลองเอาไปทำตามดูก็ได้นะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แม่ก้อยอ่ะโดนฝนแบบหนักๆเปียกมาเลยอย่างเงี้ย ไม่เป็นอะไรนะไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ป่วยไม่เป็นไข้ แต่ถ้าละอองฝนเนี่ยมันจะมีอาการในลักษณะอย่างเงี้ยเกิดขึ้นมา วันนี้เป็นวันที่แม่ก้อยพักร้อน ก็รู้สึกว่า มันก็ร้อนสมกับที่พักจริงๆ แต่ก็ มีความรู้สึก อยากจะอัดคลิปของตัวเองด้วยบรรยากาศชิลๆอยู่บริเวณหลังบ้านของเราเองนะคะ วันนี้แม่ก้อยก็จะมาเล่าในเรื่องของมดลูก เพื่อนรู้ไหมว่ามดลูกอ่ะมันมีกี่แบบโอ้ยเสียงดัง เสียงปั๊มน้ำ เพื่อนรู้ไหมว่ามดลูกมันมีกี่แบบ มดลูกนี่มีหลายแบบมากเลยนะ หลายหน้าหลายทรงแม่ก้อยก็เพิ่งรู้เหมือนกัน เรามีมดลูกนะ ที่มดลูกเนี่ยมีทั้งมดลูกเป็นปกติ ที่ใครหลายๆคนก็จะเป็นอยู่ก็จะเป็นทรงเหมือนคล้ายๆลูกแพร ตรงนี้ก็คือจะเป็นมดลูก แล้วก็จะมีสองข้างก็คือเป็นปีกมดลูกใช่ไหม ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนที่แม่ก้อยวาดไว้น่าจะเข้าใจ เป็นปีกมดลูก พอมีไข่ตกลงมาได้รับการผสม ก็จะมาฝังตัวที่โพรงมดลูกตรงนี้ ด้านล่างนี้ก็จะเป็น ช่องคลอดต่อไป เป็นปากมดลูกต่อไป ความผิดปกติอันนึงของมดลูกที่เกิดขึ้นมาได้ก็คือว่า โดยปกติแล้วเราจะเป็นทรงลูกแพร แต่ตอนนี้มันกลายเป็นทรงลูกหัวใจ นี่มันจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ลูกหัวใจ ความแปลกของมดลูกอีก มันยังมีอีกนะ นอกจากรูปทรงรูปหัวใจแล้ว มันมีเป็นแฝด คำว่ามีเป็นแฝดนี่ก็คือ ไม่ใช่ ลูกแฝด ท้องแฝด เด็กแฝด ไม่ใช่นะ แต่เป็นมดลูกแฝด เพื่อนลองคิดดูดิ โดยปกติแล้วอะ มดลูกมันก็จะทรงลูกแพรอย่างนี้ใช่ป่ะ มันก็จะมีพื้นที่ แต่พอมันเป็นแฝดขึ้นมาเนี้ย มันก็จะต้องเป็นเหมือนเป็นก้อนสองก้อนมาเป็นในลักษณะอย่างนี้ ความพิเศษของมดลูกแฝดนะคะ บางคนนะคะ จะมีปากช่องคลอดอ่ะ 1 อัน มีแฝดก็จริง แต่รวมกันแล้วเป็น1 เป็นท่อเดียว ก็คือคลอดลูกออกมาที่ท่อเดียวเป็นปากช่องคลอด แต่บางคนแฝดยิ่งกว่านั้นนะคะ แฝดทุกอย่างเลยก็คือ มีมดลูกแฝด ปากช่องคลอดก็แฝดด้วย ก็คือ แต่ละข้างซ้ายขวาเนี่ยเขามีปากช่องคลอดของตัวเอง แต่ละคนไม่ยุ่งกัน แล้วไอ้ความแฝดเนี่ยนะ มันไม่ได้แบบว่าเป็นแฝดแบบสมมาตรนะ แฝดสมมาตรก็คือถ้าเกิดว่ามันพับเข้าหากันแล้วซ้ายกับขวาเนี่ยประกบเข้ากันพอดีก็คือมีพื้นที่ที่เท่ากัน แต่บางคนอ่ะโพรงมดลูกอย่างเช่นมือแม่ก้อยข้างเนี้ย คือมือซ้ายของแม่ก้อย โพรงมดลูกข้างซ้ายเนี่ยใหญ่กว่าโพรงมดลูกข้างขวาก็คือเล็ก พอเวลาที่มีการผสมกันระหว่างไข่กับอสุจิแล้วมีการฝังตัวของเด็กขึ้นมาเนี่ย ถ้าหากมีการฝังตัวที่โพรงมดลูกข้างซ้าย เด็กอาจจะพัฒนาจนถึงกระทั่งคลอดลูกได้ เพราะว่าโพรงมดลูกข้างซ้ายของเขาอะ มีพื้นที่มากพอที่จะรองรับเด็กตัวเด็กแล้วก็การพัฒนาต่อไปอย่างอนาคต แต่ถ้าเกิดว่ามีการฝังตัวที่โพรงมดลูกข้างขวาซึ่งมีพื้นที่ที่แคบเนี่ย สิ่งที่จะเกิดตามมาก็คือ 1 เกิดภาวะแท้งได้ 2 คลอดก่อนกำหนด นี่ก็คือความเสี่ยงของคนที่มีมดลูกแฝดค่ะ คำถามนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นคนที่มีมดลูกรูปทรงเป็นปกติรูปแพรหรือเป็นหัวใจหรือว่าเป็นแฝด ตามที่แม่ก้อยศึกษามานะคะ คนที่มีมดลูกที่ผิดปกติในลักษณะเนี้ย โดยส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะไม่รู้ตัวว่าเขาอะเป็นคนที่มีมดลูกที่รูปทรงที่ผิดปกติ คนที่เป็นมดลูกแฝดเนี่ยจะเป็นมาตั้งแต่โดยกำเนิดนะคะ ในช่วงที่ ทารกเนี่ยอยู่ในครรภ์ของมารดาสักประมาณ 6 สัปดาห์ ร่างกายของเด็กเนี่ยก็จะพัฒนา สร้างอวัยวะภายในร่างกายมา ในช่วงนั้นนะคะ เป็นช่วงที่สร้างทั้งไต สร้างทั้งโพรงมดลูก สร้างปากมดลูกต่างๆเหล่านี้ ถ้าหากเป็นการสร้างที่ไม่สมบูรณ์ มันก็จะส่งผลให้เกิดเป็นมดลูกแฝดได้ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วคนที่มีมดลูกที่ไม่ปกติเนี่ย บางครั้งอาจจะรวมไปถึงมีไตที่ผิดปกติตามไปด้วย เพราะในช่วงของการสร้างมดลูกเนี่ย มันเป็นช่วงเดียวกับการที่สร้างไตด้วยเช่นเดียวกัน ในการวินิจฉัยว่าใครสักคนหนึ่งที่จะมีมดลูกแฝดเนี่ยค่ะ ก็จะต้องผ่านการวินิจฉัยมาจากทางคุณหมอ MRI การอัลตราซาวด์ซึ่งปกติแล้วอ่ะ ผู้หญิงโดยทั่วไปที่มีมดลูกแฝดหรือว่ามีมดลูกที่ผิดปกติ มดลูกรูปหัวใจ เขาก็มีชีวิตของเขาเป็นไปตามปกติอาจจะมีอาการที่เกิดขึ้นแล้วทำให้คุณหมอสงสัยหรือว่าจะวินิจฉัยว่ามีความผิดปกติของมดลูกหรือเปล่า เช่น 1 มีการแท้งเป็นนิด แท้งเป็นนิดก็คือ ท้องกี่ครั้งกี่ครั้งก็แท้งออกหมด 2 จะมีสภาวะของการคลอดก่อนกำหนดในลักษณะนี้นะคะ ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ ดังนั้นง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ เราตั้งท้องหรือรู้ว่าท้องลูกแล้วก็ขอให้รีบไปฝากครรภ์ ถ้าคุณหมอ ตรวจวินิจฉัยแล้วรู้แล้วว่าเราเป็นผู้ที่มีมดลูกผิดปกติ ท่านก็จะให้ยากันแท้งมา ยากันแท้งเนี่ยจะต้องให้จนตลอดจนกระทั่งคลอดเลยค่ะ ตัวของผู้ที่ตั้งครรภ์เองอะค่ะ สิ่งสำคัญเลยก็คือจะต้องพักผ่อนให้มากๆ พักผ่อนให้เพียงพอ อย่านอนดึก อย่าเครียด อย่ากดดัน แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือ อย่าทำกิจกรรมอะไรที่มันจะไปเกร็งหน้าท้องอะ ขนาดแค่การไปซื้อของที่ตลาดซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วถือของที่หนักๆอะแม่ก้อยบอกเลยนะ มันส่งผลกับการเกร็งหน้าท้อง อันเนี้ยประสบการณ์ของแม่ก้อยเอง
ตัดเข้ามาดูภาพของมดลูกกันนะคะ จะได้เข้าใจกันง่ายขึ้นค่ะ ภาพแรกเป็นภาพของมดลูกปกตินะคะ ก็จะมีมดลูก ปากมดลูก แล้วก็ช่องคลอดอย่างละหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเรียกว่าทรงลูกแพร ถ้าไข่กับอสุจิผสมกันแล้ว ตัวอ่อนก็จะมาฝังตัวที่โพรงมดลูกนะคะ สังเกตดูได้ว่าทรงลูกแพรนี้ค่ะ จะมีพื้นที่มากพอที่จะให้ตัวอ่อนฝังตัวและพัฒนาตัวเองจนกระทั่งคลอดออกมาได้ค่ะ ภาพถัดมานะคะจะเป็นภาพของมดลูกผิดปกติค่ะ ภาพนี้จะเป็นมดลูกรูปหัวใจนะคะ สังเกตดูได้ว่าจะมีรอยหยักลงมาลักษณะคล้ายๆเป็นรอยหยักของหัวใจอยู่ทางด้านบน ภาพนี้จะมีมดลูกปากมดลูกแล้วก็ช่องคลอดอยู่1อันนะคะ ถ้าหากว่าไข่กับอสุจิผสมกันแล้วมาฝังตัวอยู่ที่โพรงมดลูก จากการที่โพรงมดลูกเนี้ยค่ะ เป็นรูปทรงของรูปหัวใจแล้วมันมีรอยหยักเข้ามา เมื่อตัวอ่อนมาฝังตัวอยู่ที่โพรงมดลูกนี้นะคะ รอยหยักตรงนี้นะคะ อาจจะส่งผลทำให้ตัวอ่อนเนี่ยไม่สามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้อย่างเต็มที่ เนื่องจากว่าพื้นที่ถูกเบียดบังด้วยรอยหยักตรงนี้ค่ะ ในภาพถัดมานะคะ ก็เป็นภาพของมดลูกที่ไม่ปกติเช่นเดียวกัน แต่ในภาพนี้จะเป็นเรื่องของมดลูกแฝดค่ะ สังเกตได้ว่าจะมีมดลูกทั้งอันที่1และอันที่2นะคะ อยู่2ด้านเลยซ้ายขวา ปากมดลูกมีอันที่1อันที่2เช่นเดียวกัน แต่ว่ามีช่องคลอด1อัน นั่นหมายความว่าไม่ว่าจะมีการท้องอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งของมดลูกนี้ก็จะคลอดอยู่ทางช่องคลอดทางเดียวกันค่ะ และภาพสุดท้ายนะคะ ที่แม่ก้อยได้วาดเอาไว้ก็คือเป็นเรื่องของมดลูกผิดปกติเช่นเดียวกันค่ะ รูปทรงของมดลูกผิดปกตินี้ก็คือจะเป็นมดลูกแฝดเหมือนกันนะคะ แต่ความแตกต่างจากภาพที่แล้วก็คือ ภาพนี้จะมีช่องคลอด2อันนะคะ ก็คือจะมีของใครของมันเลยค่ะ ทุกอย่างจะมี2อัน ในกรณีที่มดลูกอันที่1และอันที่2มีความสมบูรณ์มากนะคะ ดังนั้นเมื่อไข่กับอสุจิได้รับการผสมกันแล้วสามารถที่จะมาฝังตัวที่โพรงมดลูกอันใดอันหนึ่งได้นะคะ แล้วถ้าหากว่าเกิดในสถานการณ์ที่คลอดเองโดยธรรมชาติ การคลอดโดยธรรมชาตินี้ก็จะคลอดที่ช่องคลอดของแต่ละอันกันนะคะ ไม่เกี่ยวข้องกันค่ะ มดลูกอันที่1ก็คลอดที่ช่องคลอดอันที่1 มดลูกอันที่2ก็คลอดที่ช่องคลอดอันที่2ค่ะ สิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับผู้หญิงคนไหนนะคะ ที่มีมดลูกแฝดและมีช่องคลอด2อันอย่างนี้นะคะ ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าหากต้องตรวจมะเร็งปากมดลูกนะคะจำเป็นจะต้องตรวจทั้ง2ครั้งค่ะ นั่นก็คือปากมดลูกอันที่1และปากมดลูกอันที่2ค่ะ เนื่องจากมะเร็งปากมดลูกอาจจะเกิดขึ้นได้ทั้ง2ตำแหน่งนี้ค่ะ
แต่ในชีวิตทุกวันนี้ในโลกนี้จริงๆแล้วมีผู้หญิงหลายๆคนที่เป็นผู้ที่มีมดลูกแฝดแล้วก็ตั้งท้องแล้วก็สามารถที่จะคลอดลูกออกมาได้ ลูกก็เป็นปกติดี มีเยอะมากมาย ซึ่งแม่ก็มีตัวอย่างให้ดูด้วยนะ
มีเรื่องราวอยู่เรื่องราวนึงนะคะ เป็นตัวอย่างที่แม่ก้อยอยากจะเล่าให้ฟังนะคะ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ประเทศออสเตรเลียค่ะ เธอผู้นี้นะคะ ชื่อว่าอีฟลินค่ะ อายุ 30 ปี อดีตก่อนหน้านี้เธอเคยทำงานอาชีพขายบริการมาก่อน แต่ความพิเศษของเธอนะคะ เธอเป็นผู้ที่มีช่องคลอด ปากช่องคลอด แล้วก็มดลูก ทุกอย่างมีอย่างละ2ค่ะ เมื่อเธอทำงานค่ะ เธอก็จะบอกกับลูกค้าของเธอนะคะว่าให้ใช้ด้านซ้ายมือ ส่วนด้านขวามือเนี่ย เธอจะเอาไว้สำหรับคู่รักของเธอเท่านั้นค่ะ เพราะเธอรู้สึกว่าการใช้ด้านขวามือเนี่ยค่ะ มันทำให้เธอรู้สึกดีมากกว่า ปัจจุบันนี้อีฟลินตั้งท้องแล้วค่ะ ในการตั้งท้องของเธอนะคะ ต้องได้รับความดูแลจากแพทย์ แล้วก็มีความระมัดระวังความใส่ใจไปอย่างมาก เนื่องจากเธอมีมดลูกแฝดอย่างเงี้ย ทำให้มดลูกของเธอมีขนาดเล็กมีโอกาสสูงที่เธอจะคลอดก่อนกำหนด และก็ไม่สามารถที่จะคลอดได้โดยธรรมชาติได้ค่ะ อย่างน้อยอีฟลินเธอก็รู้ตัวมาก่อนว่าเธอเป็นคนที่มีมดลูกแฝด เวลาที่เธอตั้งท้องหรือว่ามีลูก เธอก็ยังเตรียมตัวได้ง่ายกว่าคนที่ไม่รู้นะคะ ในเคสของอีฟลินเนี่ยนะคะ สำหรับผู้ที่มีมดลูกแฝดค่อนข้างที่จะพบได้ยากมาก เนื่องจากว่าเธอมีปากช่องคลอดที่แยกออกจากกัน มีซ้ายมีขวา ทุกอย่างมี2อย่างในลักษณะนี้ค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะท้องแล้วก็มีลูกไม่ได้นะคะ อย่างที่แม่ก้อยได้เล่าไป อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อยู่ที่ประเทศอังกฤษค่ะ เธอชื่อว่าเอโบนีสตีเวนสันค่ะ อายุเพียงแค่ 18 ปีเอง ในวันหนึ่งเธอมีอาการชักและหมดสติลงไป คุณพ่อคุณแม่ของเอโบนีค่ะ ก็พาเอโบนีไปที่โรงพยาบาล เข้ารับการรักษาตัว ก็อยู่ในห้องของผู้ป่วยค่อนข้างที่จะหนัก เนื่องจากเธอหมดสติลงไปจนถึง 4 วันเต็มๆเลยนะคะ ที่เธอไม่รู้สึกตัวเลย แต่คุณหมอก็ตรวจพบว่าเธอกำลังตั้งครรภ์แล้วใกล้ที่จะคลอดลูกด้วย เมื่อคุณหมอได้แจ้งไปกับคุณแม่ คุณแม่ของเอโบนี่อะค่ะ ก็บอกว่าไม่จริง เอโบนี่ไม่ได้ตั้งครรภ์ เพราะว่าในช่วงที่อยู่ที่บ้านน่ะ เอโบนี่ไม่ได้มีท้องที่ใหญ่โตออกมาเหมือนกับตั้งครรภ์เลย เธอก็บอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ คุณหมอก็เลยอธิบายว่าสิ่งที่เอโบนี่เป็นน่ะก็คือเอโบนี่เป็นผู้ที่มีมดลูกแฝดค่ะ แล้วเด็กที่ฝังตัวอยู่ที่มดลูกแฝดของเอโบนี่อะค่ะ ในมดลูกที่แฝดอันนั้นนะคะ ค่อนข้างที่จะอยู่ด้านหลัง พอเด็กฝังตัวลงไปอะค่ะ เมื่อมีการขยายตัวของพื้นที่ของโพรงมดลูกเนี่ย มันก็เลยทำให้หน้าท้องของเอโบนี่เนี่ยไม่ได้นูนออกมา ทำให้จนเห็นได้หรือว่าสังเกตได้ว่าเธอกำลังตั้งท้องอยู่ คุณหมอก็ตัดสินใจผ่าคลอดให้กับเอโบนี่อย่างเร่งด่วนเลยนะคะ เด็กเกิดออกมานะคะ ก็คือน้ำหนัก 1,458 กรัม นี่คือเป็นเด็กค่อนข้างที่จะตัวใหญ่เลยนะ แล้วก็ตามน้ำหนักที่ได้ฟังเนี่ยก็คือครบอายุครรภ์เลยนะคะ แม้แต่ตัวเอโบนี่เองก็ไม่ได้รู้เลยนะคะ ว่าตัวเองกำลังตั้งท้องอยู่ หลังจากที่เอโบนี่อะค่ะ เข้ารับการรักษาตัวไปอยู่ประมาณ 4 วันที่เธอไม่รู้สึกตัว ในวันหนึ่งที่เธอรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา คุณพยาบาลก็อุ้มลูกของเธอ เป็นลูกสาวนะคะ มาวางไว้ที่หน้าอก ซึ่งเอโบนี่ก็งงว่าฉันมีลูกตั้งแต่เมื่อไหร่ คุณหมอคุณพยาบาลเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า เพราะว่าก่อนที่เธอจะสลบไปเนี่ย หรือว่าไม่รู้สึกตัวไปเนี่ย เธอไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอกำลังตั้งครรภ์แล้วก็ใกล้ที่จะคลอดด้วย พอรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาก็มีลูกเลยค่ะ วางไว้ที่หน้าอก แต่โดยสุดท้ายแล้วนะคะ เอโบนี่ก็ยอมรับได้ค่ะว่าเธอมีลูก ในขณะที่อายุเพียงแค่ 18 ปี เมื่อออกจากโรงพยาบาลร่างกายแข็งแรงแล้ว เอโบนี่ก็กลับเข้าไปเรียนหนังสือต่อ ใช้ชีวิตเป็นปกติเหมือนเดิมค่ะ โดยที่ก็ยังมีลูกสาวที่น่ารักอยู่ด้วยนะคะ มีอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เป็นคุณแม่ชาวบังคลาเทศค่ะ เธอเป็นผู้ที่มีมดลูกแฝดอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าการคลอดลูกของเธอเนี่ย เป็นการคลอดลูกทั้งหมด 2 ครั้ง โดยมดลูกแฝดของเธอเนี่ย เป็นมดลูกแฝดที่ สมบูรณ์ ทั้งสองข้างเลยทั้งซ้ายและขวา การตั้งครรภ์ของเธอมีพร้อมกันทั้งซ้ายและขวา นั่นก็คือเป็นมดลูกแฝดแต่อยู่ที่โพรงมดลูกแยกออกจากกัน คลอดลูกครั้งแรกของเธอนะคะคลอดออกมาเป็นผู้หญิงค่ะ หลังจากนั้นเธอก็รู้สึกปวดท้อง ทางสามีทางครอบครัวของเธอเนี่ยก็เลยรีบพาเธอไปส่งโรงพยาบาล เมื่อคุณหมอตรวจดูอัลตราซาวด์ดูก็พบว่าอ้าวจริงๆแล้วเธอกำลังอยากจะคลอดลูกอีกคนนึงค่ะ ซึ่งอยู่ในโพรงมดลูกอีกอันนึง คุณหมอก็เลยต้องรีบทำการผ่าตัด เพื่อทำการคลอดลูกคนที่สองของเธอ ซึ่งก็ได้เด็กผู้ชายออกมา กลายเป็นว่าคุณแม่ชาวบังกลาเทศท่านนี้นะคะ ก็มีลูกตั้งแต่อายุ 20 โดยที่มีลูกฝาแฝดชายหญิงที่ถูกตั้งครรภ์ด้วยโพรงมดลูกซ้ายและขวา ลูกคนที่สองที่คลอดออกมาห่างจากลูกคนแรก 26 วันค่ะ โดยที่คุณแม่ชาวบังกลาเทศและก็ครอบครัวของเขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า เธอตั้งท้องลูกแฝดขึ้นมา เนื่องจากสถานะทางครอบครัวของเธอค่อนข้างที่จะยากจน เลยไม่ได้มีการฝากครรภ์ไม่ได้มีการอัลตราซาวด์ใดๆมาก่อน จนเกิดเหตุการณ์คลอดลูกคนที่2หลังจากคลอดคนแรกมา 26 วัน ตามที่แม่ก้อยเล่าให้ฟังนี้ละค่ะ จบลงแล้วค่ะเพื่อนๆสำหรับเรื่องราวของมดลูกแฝดนะคะ แม่ก้อยเองก็ค่อนข้างที่จะตื่นตาตื่นใจ แล้วก็พอเวลาอ่านเคสต่างๆ ที่แม่ก้อยไปหามาเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่าในโลกเรานี้อะไรหลาย ๆ อย่างมันก็เกิดขึ้นได้เนาะ สุดท้ายแล้วในแต่ละคนที่แม่ก้อยเล่าให้ฟังมาเนี่ย ทุกคนก็ปลอดภัยแล้วก็มีลูกที่น่ารักกันทุกคนเลยนะคะ สำหรับใครที่อยู่ในสภาวะของผู้ที่มีมดลูกแฝดหรือว่าเป็นมดลูกรูปหัวใจ หรือว่ากำลังตั้งครรภ์แม่ก้อยขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงทั้งแม่และลูกกันทุกๆคนเลยนะคะสำหรับในคลิปนี้แม่ก้อยต้องไปก่อนค่ะ แล้วในคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
แม่ก้อยมาเล่าต่อความผิดปกติ 5 4 3 2 1 แม่ก้อยมาเล่าต่อนะคะมันเป็นรูปหัวใจอย่างเงี้ย เสียงรถเนาะ เอาใหม่ เมื่อมีการผสมกัน